สวัสดีครับ Box16music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์เข้ามาทำการ setup นะครับ แต่ก่อนการ setup ต้องแก้งานในหลาย ๆ ส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนนะครับ ว่าต้องแก้ส่วนไหนบ้าง ตัวนี้ทางเจ้าของสั่งเปลี่ยนเป็นกระดูกนะครับ กระดูกติดมาด้วยอยู่ แต่ว่า ผมยังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ มันอยู่ข้างในซอง เดี๋ยวตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับ ต้องเจาะออก ตัวนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ น่าจะมีไม้ bracing ด้านในนะครับ แกงแนง โครงค้ำยันโครงนะครับ น่าจะแตกไปบางส่วน nut ก็ทางเจ้าของฝากเปลี่ยนเป็นกระดูกนะครับ จริงๆวัสดุตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ให้ดีจริงๆเนี่ยทางช็อปแนะนำว่าเป็นของ Yamaha Yamaha ตรงรุ่นเนี่ย nut กับ แซดเดิล ของเขามีความเฉพาะมากนะครับ เฉพาะจริงๆ อันนี้ใส่โยมา การใส่โยแบบนี้เนี่ยทางช็อปคาดเดาว่าทำการหลบนะครับ หลบที่มันเป็น เรื่องของ fret ที่เสียไป ตัวนี้ต้องแก้งาน fret นะครับ ต้องเปลี่ยน fret fret คือชิ้นนี้นะครับ fret Y กีตาร์ fret นะครับ ชิ้นนี้ แต่กีตาร์ตัวนี้เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแค่ 4 ชิ้นพอนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้ค่าใช้จ่ายบาน แต่ว่าต้องการเล่นคอร์ดด้านนอกให้มันเหมาะสมนะครับ fret สึกเกิน 30% ควรเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่ถึง 30 เนี่ยทำการ re-level re-crown ทำการปรับหน้า fret ได้นะครับ เดี๋ยวทางช็อปจะให้ดูใกล้ๆนะครับ fret มันสึกลงไปเป็นร่องเลยนะครับ สายมันไปถู fret นะครับ เนี่ยถูถูถูลงไปมันก็เลยเกิดเป็นร่องนะครับ จริงๆเคสแบบนี้ ไม่ควรปล่อยไว้นานนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้นานเนี่ยนิ้วมันจะไปจิ้มที่ fingerboard ตรงนี้นะครับทำให้ fingerboard เนี่ยเสียหาย ทำการเรียบเปลี่ยนได้รีบเปลี่ยนเลยนะครับ อาการพวกนี้มันเป็นอาการเฉพาะทาง แล้วก็เป็นอาการ พูดถึงว่าไม่ได้มีความยากมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ช็อปทำงานกีตาร์พวกนี้จะต้องเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เคสนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 ชิ้นนะครับ เปลี่ยน fret 4 ชิ้น เปลี่ยนเสร็จทำการปรับหน้า fret นะครับ ให้มันสมดุล fret เบอร์นี้ทางช็อปมีนะครับ ทางช็อปเคยแจ้งไปแล้ว fret Yamaha fret Taylor Gibson Fender Crafter แล้วก็อะไรครับ พวกนี้พวกทั่วๆไปครับ Morris Kelly อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ fret ที่หายากๆหน่อยมันก็จะเป็น fret พวกแบบ Tapered Tank พวก fret แปลกๆนะครับ พวก fret ที่มันเป็นพวกแฟลตทั้งหลาย ก็สำหรับเคสนี้ก็จะทำการเปลี่ยน fret นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับแต่เดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ต้องเปลี่ยน fret แล้วก็ทำการปรับหน้า fret ทำการปรับ action นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้ตามที่ขอนะครับ เปลี่ยนตัว saddle นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะออกให้ แล้วเดี๋ยวทางช็อปจะตรวจดูโครงสร้างด้านในให้นะครับ แต่คาดการณ์ว่าหลุดนะครับ จากประสบการณ์ถ้ามองจริงๆ เรามองลงไปอย่างเงี้ย เราจะเห็น ว่าไม้ soundboard มันไม่ได้เสมอกันนะครับ ในกล้องนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ว่า ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยก็ได้ครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 มันอยู่คนละระดับนะครับ ด้านนี้มันปูดขึ้นมา เพราะฉะนั้นคาดเดาได้ คาดคะเนได้เลยนะครับ ว่ามีไม้ด้านในเนี่ยมันเสียหาย ทำการซ่อมทำการเสริมได้นะครับ ไม่ต้องเปิด soundboard ตัวนี้ แล้วก็ทำการสอดเครื่องมือเข้าไปทำนะครับ ทำได้ดีแล้วมันก็จะดีนะครับ action ตอนนี้มันยังแย่อยู่นะครับ ผมใช้คำว่าแย่นะครับ action แบบนี้ เล่นไม่ได้หรอกครับ เล่นไปก็มีแต่ปวดมือเปล่าๆมัน ไม่ค่อยโอเคนะครับ action นี้ถ้าเป็นมือใหม่เล่น อันนี้ร้องไห้แน่นอนนะครับ ใช้คำว่าร้องไห้ได้เลย เพราะมันสูงมากนะครับ กดอย่างเงี้ย กดมุมนี้ยังจะไม่ลงเลย สูงมากๆ ส่วนสายตัวนี้ใช้สายดีแล้วนะครับ เป็น Elixir แต่ทีนี้ ข้อควรระวังนะครับ เวลา setup เนี่ย เราจะต้องถอดสายเข้าถอดสายออกบ่อย เพราะฉะนั้นโอกาสขาดมันมี แต่ทางช็อปจะพยายามระวังนะครับ ซึ่งถ้ามันขาดมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่ขาดได้ แต่ว่าต้องดูเกลียวมันด้วยนะครับ เกลียวของสายเนี่ย ถ้าพันมาอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าพันทับกัน พันขี่กัน สายขี่กัน อย่างสาย2เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับ นี่ครับ ขี่กันละ สายขี่กันเนี่ย สายขี่หมายถึงว่าสายมันซ้อนทับกัน พอสายมันซ้อนทับกันเนี่ย โอกาสที่สายมันจะกัดกันเนี่ย กัดกันหมายถึงว่าทับกัน แล้วมันมีแรงตึงเนี่ย30กว่าปอนด์40กว่าปอนด์เนี่ย โอกาสที่มันจะขาดมันมีสูงนะครับ แต่สายที่ขาดง่ายคือสาย3นะครับ3กับ2ง่ายๆสาย3แรงตึงเยอะที่สุดนะครับ ในบรรดา6สายนี้6เส้นนี้ เดี๋ยวตัวนี้ทางช็อปแก้ไขให้ครับ เดี๋ยวแก้ไขเสร็จจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า หลังจากการแก้ไขมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงนะครับ